ใช่ครับ นั่นผมเอง จากเมื่อก่อนที่เริ่มเล่นกีฬานะครับ แล้วก็ได้เล่นไตรกีฬามาเรื่อยๆ ได้ฝึกซ้อมเพื่อไป Ironman ภาพพวกนั้นเป็นภาพเก่าของผมเอง แล้วก็หลังจากที่ได้ไปแข่งขัน Ironman จบ หลังจากนั้น ผมไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ซ้อม ไม่ได้มีเป้าหมายใดๆเลย กลับมาทำงาน ไปทำงาน ไปออกงาน ไปทำทุกอย่างกับชีวิตตัวเอง ผ่านอะไรมาเยอะแยะ หยุดแล้วร่างกาย ผมเป็นแบบนี้ น้ำหนักเกือบร้อยกิโล สภาพเป็นแบบนั้น ทำอะไรเหนื่อยง่าย กินก็ตามใจปาก เหมือนปลดปล่อยตัวเองมาเลย จากที่ผ่านมาการใช้ชีวิตก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับ แต่ก็มีความสุขในการใช้ชีวิต แต่ก็เรื่องของการจะทำอะไร ทำกิจกรรมอะไร หรืออยากจะลองกลับไปวิ่ง แล้วมันเหนื่อย วิ่ง สามกิโล ไม่ได้ว่าจะ สามกิโลเลย หนึ่งกิโลวิ่งติดต่อกันเนี่ย ผมยังเหนื่อยเลย ยังไม่ไหว ยังต้องวิ่งสลับเดิน ก็เสื้อผ้าก็ใส่ค่อนข้างลำบาก ตัวหนาขึ้นนะครับ เลยอยากจะกลับมาแล้ว ผมต้องกลับมาแล้ว แล้วก็เพื่อที่จะออกกำลังกายได้อย่างมีความสุข เล่นกีฬากับเพื่อนได้ ไปจอยกับเพื่อนได้ ทั้งที่เราเห็นเพื่อนเราไปซ้อมอย่างต่อเนื่องไปต่อ แล้วก็ยังมีเป้าหมายต่อ สักวันหนึ่งผมคงสร้างแรงบันดาลใจกลับไปเล่น แต่ณตอนนี้เนี่ยที่ผมอยากจะทำให้ตัวเองรู้สึกออกกำลังกายแล้วสนุก กลับมาสร้างตัวเองให้มีความสุขกับสิ่งที่ผมทำ ผมเริ่มต้นยังไงเหรอครับ ผมเริ่มต้นด้วยการที่หนึ่งเลยเริ่มออกไปเดิน ออกไปวิ่ง ออกไปเข้ายิม เข้าฟิตเนส ออกกำลังกายเพื่อให้ระบบของผมเริ่มกลับมานะครับ ได้เข้าไปปรึกษาเพื่อน ให้ช่วยดูว่าผมจะต้องทำยังไง ไปเจอโค้ชท่านนั้น ไปคุยกับโค้ชท่านนี้ เอาจริงๆมันก็คือเพื่อนเราทั้งหมดแหละที่คอยแนะนำเรา ก็เลยได้เข้าไปได้อ่ะเริ่มต้นจากที่ผมเคยเอ่อมีคลิปวิดีโอไปเนอะผมไปวัดมวลน้ำหนักของตัวเองนะครับ ยังโชคดีที่กล้ามเนื้อของเรา ยังมีอยู่ ซึ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือกล้ามเนื้อ สามสิบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไขมัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือกล้ามเนื้อกับไขมันเนี่ยผมเยอะมาก จุดที่อยากจะกลับมาต้องลีนไขมันต้องเอาไขมันตัวเองออกให้ได้ เหลือสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือผมคงจะกลับมาวิ่งและออกกำลังกายได้อย่างมีความสุขมากขึ้น อ่ะโอเค การ การวัดมวลน้ำหนัก การวัดมวลกล้ามเนื้อต่างๆ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำอะไรให้มัน อ่า ถูกวิธี ซึ่งเราเคยออกกำลังกายโดยมีแบบแผนหลักวิทยาศาสตร์ การกีฬาเข้ามาช่วย ทำให้เราไปได้เร็วขึ้น ทำให้เราเห็นผลมากขึ้น อ่ะ เรื่องอาหารเรายังไม่ได้คุมหนักนะครับ เราแค่อยากจะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันใส่เสื้อผ้าได้ดีขึ้น ออกกำลังกายได้อย่างมีความสุข เราก็ไปเริ่มจุดนั้น สิ่งที่ผมเริ่มทำจากที่ดูก็คือผมก็ไปเข้าฟิตเนสนะครับ ยกเวทเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้มันมากขึ้น ระบบเผาผลาญจะได้มากขึ้น เพื่อให้ดึงไขมันออกมาใช้ได้มากขึ้น ช่วงนี้ผมจะต้องลดไขมันให้ได้นะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ นี่คือเป้าหมายที่ผมจะทำ ก็เลยลองดูว่าวิธีของผมเนี่ยจะมีประสิทธิภาพไหม กลับไปเป็นคนที่วิ่ง ห้า โลได้ต่ำกว่า สามสิบ นาที วิ่ง สิบ โลได้ใน หนึ่ง ชั่วโมง อยากวิ่ง ฮาล์ฟมาราธอนได้เหมือนเดิมนะครับ หรือมีโอกาสกลับไปเล่นไตระยะ Ironman อีกครั้งนะครับ ซึ่งต้องไปทำให้มันสำเร็จจากครั้งที่แล้ว ผมเป็น almost finish อีก สิบ กิโล ผมวิ่งไม่ทันนะครับ cut off ก่อน ก็เลยมีเรื่องราวที่อยากจะกลับไปทำให้มันสำเร็จ แต่อันนั้นอาจจะเป็นเป้าหมายข้างหน้า เพราะว่ายังต้องมีปัจจัยหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำให้ได้คือ ผมอยากกลับไปวิ่ง ห้า โล โดยที่ผมไม่ได้หยุดเดิน แล้วดีไปกว่านั้นถ้าผมวิ่ง ห้า กิโล ต่ำกว่า สามสิบ นาทีได้ ยังไงก็ใครมีวิธีหรือมีคำแนะนำอยากให้กำลังใจก็คอมเมนต์กับผมหน่อย กดไลค์ให้เป็นกำลังใจหน่อย ก็พยายามจะทำคอนเทนต์ออกมา เพื่อติดตามเรื่องราว หนึ่งเลยทำคอนเทนต์ด้วย สองเลยคือจะได้บันทึกตัวเองไปด้วยว่าสิ่งที่เราจะทำต่อจากเนี้ยในอีก สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีข้างหน้า ผมจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็รอผมกลับมานะครับ